รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โครงการปลูกข้าววันแม่นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติวันแม่นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยนอกจากพัฒนาพันธุ์แล้วเนี่ย ยังต้องให้ได้มูลค่าเพิ่มขึ้น เพื่อให้ คนปลูกมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้มหาวิทยาลัยคงจะได้มีส่วนร่วม ในการศึกษาในการค้นคว้าเพื่อพัฒนาการปลูกข้าวของเราต่อไป
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย เดอะเวโรนาแอททับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ โดยเราจะไปรับชมบรรยากาศกิจกรรมปลูกข้าววันแม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์อนุชัย พินโยภูมินทร์ รองอธิการบดีวิทยาเขตกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้จัดกิจกรรมปลูกข้าววันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีท่านชยชัยแสงอิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานเปิดพิธีปลูกข้าว และท่านนารวีขันธหิรัน นายอำเภอกำแพงแสนมาร่วมกิจกรรม รวมทั้งคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นิสิตชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ จากคณะต่างๆ ครูและนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ณ ทุ่งนาไพร บริเวณแปลงปลูกเลียบถนนชลประทาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน
จากคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมชัยชัยแสงอินรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วกำหมัดแล้วชูขึ้นด้วยครับ
มีโอกาสมาเป็นประธานนะครับใน งานปลูกข้าววันแม่นะครับณทุ่งนาไพรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับซึ่งเป็นกิจกรรมซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
เรียนเชิญท่านผู้บริหารคณะเกษตรไปที่แปลงตรงนู้นกันเลยครับ อาจารย์ไปแล้วอย่าถอยหลังกลับฮะ
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่
เดินหน้าอย่างเดียวครับอาจารย์ครับ
สิบแปด แล้วครับเป็นความรู้สึกที่
เรียนเชิญทางด้านนี้ไปบูมข้าวกับน้องๆก่อนนะครับ
ดีมากนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมกิจกรรมปลูกข้าววันแม่เพื่อเทิดพระเกียรตินะครับซึ่ง
อ่า น้องๆครับรอท่านคณบดีคณะเกษตรสักครู่ฮะ
อย่างที่เราทราบกันครับว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับ
เคยูเท่าไหร่นะพี่
ด้านการเกษตรของประเทศไทยนะครับซึ่งในส่วนของการปลูกข้าวนะครับเป็นวิถีชีวิต
สี่นะ สี่เก้าครับ เชิญเคยูสี่สิบเก้าไปนำบูมครับ
เป็นวัฒนธรรมเป็นอาชีพหลัก ของประเทศไทยมาอย่างยาวนานซึ่งเราทราบกันดีโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในการ
น้องเคยูห้าสิบห้าขอยืนอยู่บนตลิ่งนะครับ
ทั้งในส่วนของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับการพัฒนาวิธีการปลูกข้าวการเก็บเกี่ยวการดูแลรักษาและการพัฒนากระบวนการทั้งหมดนะในการปลูกข้าวซึ่งวันนี้ก็เลยรู้สึก
เชิญครับอาจารย์ครับ พี่ปายครับเดี๋ยวขออนุญาตนำท่านรอง
ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ปลูกข้าวทางด้านนี้เนาะด้านควรเชิญท่านท่านรองมาทางด้านนี้นะครับ
อย่างที่เราทราบครับว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการเกษตรนะครับได้มีส่วนในการพัฒนา
เดี๋ยวเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านครับเรียนเชิญครับทางด้านทางด้านติดถนนนี้ก่อนนะครับท่านผู้บริหารครับ
นะครับพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับ มาอย่างต่อเนื่องนะจนมาถึงปัจจุบันในส่วนของข้าวก็เช่นกันนะครับได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องทราบว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งก็ได้รับการพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะฮะแล้วก็วันนี้ก็จะได้มีการปลูกข้าวโดยวิธีการปักดำข้าวไรซ์เบอร์รี่ดังกล่าวด้วยครับ
สวัสดีครับผมนายนรวีขันธิรันนายอำเภอกำแพงแสนครับครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรตินะครับเชิญผมมาร่วมกิจกรรม ปลูกข้าววันแม่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนั้นก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านวิชาการการเกษตรนะครับเพราะว่าเขาได้มีการนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการการเกษตรต่างๆนะครับเป็นความโชคดีของชาวกำแพงแสนนะครับที่มีสถาบันสำคัญอย่างนี้อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะในวันนี้นะครับเป็นการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่งเป็นข้าวที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยคิดค้นขึ้นเองนะครับก็ได้มีการเชิญภาคส่วนต่างๆมาร่วมเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาที่มาในวันนี้กว่า สี่พัน คนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่นะครับแล้วก็ทางอำเภอเองก็ได้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีและมีสืบต่อกันมายาวนานแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะครับครับโดยส่วนตัวกับผมเองนะครับก็ถือว่า ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอกำแพงแสนเนี่ยก็นำความเจริญก้าวหน้าได้หลายด้านมาไม่ใช่แค่เรื่องการเกษตรนะครับแม้แต่เรื่องทางปศุสัตว์เรื่องของการ ทำโคเนื้อเนื้อของวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนี่ก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ ก็ สร้างชื่อให้กับทางอำเภอกำแพงแสนเป็นอย่างมากนะครับครับก็ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็หวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะยังคงอยู่คู่กับทางชาวกำแพงแสนแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ
โครงการปลูกข้าววันแม่นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด นะครับ เนื่องในโอกาส เฉลิมพระเกียรติ วันแม่นะครับ ก็เป็นการปลูกข้าวเพื่อจุดประสงค์หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเฉลิมพระเกียรติ อย่างที่สองก็คือว่าให้ได้ให้นิสิตเรา ได้เรียนรู้ ว่าการปลูกข้าวทำกันอย่างไร นิสิตปีนี้นะครับ เน้นไปที่ชั้นปีที่หนึ่ง ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ สามพันเก้าร้อย คน จากทุกคณะของวิทยาเขตกำแพงแสน คือ ช่วงวันแม่ตรงกับฤดูฝน และจุดประสงค์ของเราก็คือเราจะไปเก็บเกี่ยววันพ่อ ซึ่งจะครบอายุของการปลูกข้าวพอดี นะครับ ก็จริงๆ ชื่อเต็มของโครงการนั่นคือปลูกข้าววันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อนะก็คือสิงหาแล้วก็ถึงธันวา นะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับก็ นิสิต ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ รวมถึงบุคลากรทุกคนนะครับ มาร่วมกันปลูกข้าว และเราก็ได้ ให้นักเรียน ตั้งแต่ระดับเนอร์เซอรี่นะฮะประถมมัธยมได้มาเห็นพี่ๆ บางคนอาจจะลงไปด้วยนะฮะลงไปปลูกข้าวด้วยนะครับ ก็ได้มาเรียนรู้ร่วมกัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเป็นอันที่หนึ่งคือเป็นข้าวที่พัฒนาขึ้นที่เรา นะครับ แล้วก็เป็นข้าวที่มีมูลค่า สูงกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย ของเราเนี่ย นอกจากพัฒนาพันธุ์แล้วเนี่ย ยังต้องให้ได้มูลค่าเพิ่มขึ้น เพื่อให้ คนปลูกมีรายได้เพิ่มขึ้น หลังจากปลูกข้าวเก็บเกี่ยวกันเสร็จแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับ สักสองปีที่แล้ว ที่เกษตรกรมีปัญหาอุทกภัย แล้วก็นาข้าวเสียหายเนี่ยส่วนหนึ่งเราแบ่งปันไปให้เกษตรกร ส่วนหนึ่งเราสีออกมา แล้วก็ให้กับบุคลากรและนิสิตของเราที่นี่ได้ทานกัน คือวันนี้ได้เห็น นิสิต ได้เห็นเด็กนักเรียน แล้วก็ได้เห็นบุคลากรของเรา ได้มาร่วมกัน ทำกิจกรรม ที่ เป็นประโยชน์อย่างมาก สำหรับ การเรียนรู้ด้วย วัฒนธรรมของไทยด้วย นะครับ รวมถึงสิ่งที่ทำเนี่ย อีกสามเดือนเราเห็นผล นะครับ ช่วงระยะเวลา สาม เดือนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนทั้งนิสิตทั้งบุคลากรเนี่ย จะได้เข้ามาเห็นการเติบโตของข้าวเป็นอย่างไร ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งแค่นั้น ในชีวิตความเป็นจริงของเกษตรกรเนี่ย นะครับ คงจะไม่ได้ง่ายแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราคงต้องช่วยกันเห็นคุณค่าของข้าว ช่วยกันทำให้ เรา ได้พันธุ์ข้าวที่มีประสิทธิภาพรวมไปถึงการปลูกข้าว ที่ทำให้ได้ผลผลิตสูงสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้มหาวิทยาลัยคงจะได้มีส่วนร่วม ในการศึกษาในการค้นคว้าเพื่อพัฒนาการปลูกข้าวของเราต่อไป
ช่วงหน้ามารับชมกิจกรรมปลูกข้าววันแม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
มาเถิดนาทำสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือคำตอบ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย เดอะเวโรนาแอททับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ช่วงที่แล้วเราได้สัมผัสกลิ่นอายวิถีความเป็นไทย ที่พอนึกย้อนกลับไปแล้วรู้สึกไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นคนไทยเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ไปรับชมกิจกรรมปลูกข้าววันแม่กันต่อเลยค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้จัดกิจกรรมปลูกข้าววันแม่มาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการส่งเสริมและผสมผสานวัฒนธรรมการปลูกข้าว โดยวิธีการปักดำ ซึ่งวิธีการนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวนาไทย ที่มีประวัติและวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานค่ะ รวมถึงกิจกรรมปลูกข้าววันแม่ในปีนี้ใช้พันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
โครงการปลูกข้าววันแม่ในปีนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบแปด นะครับโดยจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นิสิต และบุคลากรนะครับของวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกันโดยใช้ ประเพณีวัฒนธรรมการปลูกข้าวนะครับโดยการใช้การปักดำ นะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนนะครับกลับมาเพื่อบูรณาการและเผยแพร่องค์ความรู้นี้ให้กับนิสิตในรุ่นต่างๆนะครับโดยเฉพาะนิสิตชั้นปีที่หนึ่ง นะครับเมื่อเข้ามาอยู่ในวิทยาเขตกำแพงแสนแล้วนิสิตทุกคน จะมีโอกาสหนึ่งครั้งในการที่จะปลูกข้าวนะครับโดยเราเลือกวันแม่แห่งชาติ เป็นวันที่เริ่มต้นในการปลูกข้าวแล้วก็จะเก็บเกี่ยวในวันพ่อแห่งชาติซึ่งระยะเวลาจะครบพอเหมาะพอดี นะครับซึ่งในปีนี้นะครับเราใช้ข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ในการปลูกเนื่องจากว่าไรซ์เบอร์รี่เป็นพันธุ์ที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวเป็นผู้คิดค้นวิจัยนะครับและข้าวพันธุ์นี้เนี่ยเป็นข้าวที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงมีคุณค่าทางอาหารสูงมากฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้เลือกพันธุ์นี้ในการปลูกในปีนี้และหลังจากนี้ครับในวันที่เราเก็บเกี่ยวในวันพ่อแห่งชาติเราจะนำ ข้าวที่เราเก็บเกี่ยวได้นะครับ แจกจ่ายให้กับเกษตรกรเพื่อใช้ในเป็นพันธุ์ข้าวและก็ใช้ในการมอบให้กับบุคลากรในช่วงของวันปีใหม่รวมถึงผู้บริหารทุกส่วนงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดนครปฐมหรือบริเวณใกล้เคียงหรือท้องถิ่นต่างๆนะครับเราก็จะใช้ข้าวที่เราปลูกโดยให้ทุกคนตระหนักว่าเราได้ร่วมกันในการปลูกข้าวในครั้งนี้เพื่อมอบความสุขให้กับทุกๆคนที่ได้รับข้าวในครั้งนี้นะครับ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราทำในปีนี้ก็คือเรื่องของการทำพิธีขวัญข้าว พิธีขวัญข้าวเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยตั้งแต่อดีต เพราะเราเชื่อว่าการปลูกข้าวนี้เนี่ยนะครับจะต้องอาศัยสิ่งต่างๆที่เป็นทั้งทางวิทยาศาสตร์และก็ทั้งความเชื่อฉะนั้นการทำขวัญข้าวก็จะเป็นการบ่งบอกว่าในการปลูกข้าวในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราจะประสบความสำเร็จนะครับข้าวจะได้ผลิตผลที่ดีนะครับได้จำนวนที่มากตามที่เราต้องการฉะนั้นในปีนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านศิลปินแห่งชาติมาร่วมในการทำขวัญข้าวในครั้งนี้เราก็เชื่อว่า ในช่วงวันเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวที่เราช่วยปลูกในวันนี้นะครับ ก็จะได้ ผลผลิตที่สูงนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกร ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความผูกพัน ความภาคภูมิใจในการเป็นนิสิตของคณะต่างๆ และที่สำคัญก็คือการสร้างความภาคภูมิใจในการเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ในนามของคณะเกษตรกำแพงแสน ผมรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมกิจกรรมการปลูกข้าววันแม่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยพวกเราคณะเกษตรกำแพงแสน ทั้งคณาจารย์ บุคลากร และนิสิตทุกชั้นปี ก็ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วย เป็นการแสดงถึงพลังและความสามัคคีของพวกเราชาวเกษตรกำแพงแสนนะครับ ในส่วนของคณะเกษตรกำแพงแสน เรามีการเรียนการสอนเกี่ยวกับพันธุ์ข้าว อย่างเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่หลายท่านรู้จัก มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการจัดการธาตุอาหารในดินอย่างถูกวิธี การควบคุมโรคและแมลง รวมทั้งการจัดการให้น้ำโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ผ่านสมาร์ทโฟน และยังมีเรื่องราวอีกมากมายครับที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพืชที่เป็นอาหารของพวกเราทุกคนสำหรับการร่วมกิจกรรมการปลูกข้าววันแม่ในวันนี้ ผมก็คาดหวังว่านิสิตรุ่นใหม่ที่ได้มาร่วมกิจกรรมจะรับรู้ได้ถึงความมีเสน่ห์ของวิถีแห่งการเกษตร และคาดหวังว่ากิจกรรมนี้จะสร้างความอยากรักษา อยากสร้าง อยากพัฒนา การผลิตทางการเกษตรให้คงอยู่กับประเทศไทยสืบไป แบบยังคงเสน่ห์แห่งความเป็นไทย ที่มีความทันสมัยยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนครับ
กิจกรรมปลูกข้าววันแม่ในปีนี้ใช้ข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ในการปลูก ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทั้งสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย
เทศกาลอินทผลัมมาถึงแล้วนะครับ รวมเกษตรกรทั่วทุกภูมิภาค
อินทผลัมจากนครปฐมค่ะ
มาจากกาญจนบุรีครับ
มาจากมุกดาหารค่ะ
ชัยภูมิค่ะ
ครบทุกสายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในประเทศ บาฮีเหลือง บาฮีแดง อัมเอสดาฮาน โคไนซี่ และสายพันธุ์อื่นๆ จากเกษตรกรทั่วทุกภูมิภาค ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก ที่ตลาดไทยตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับ เราทำทุกอย่างเพื่อให้ที่นี่เนี่ยซื้อง่ายขายคล่องบริการดี เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและผู้ค้า ผู้ประกอบการอื่นๆทั้งประเทศไทยครับ
สุดยอดจริงๆเลย เปิดมาปังเลย ขอบคุณตลาดไทยที่ช่วยเหลือชาวเกษตรกร
ขอบคุณตลาดไทนะครับ ช่วยให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้จริงๆ ขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณทางตลาดไทด้วยที่เป็นพื้นที่ให้กับเกษตรกรได้ไปจัดจำหน่ายผลผลิตนะครับ
ตลาดไท ตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรครบวงจรของประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในอาเซียน บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มคุณภาพจากโคคาโคล่าแบรนด์ชั้นนำอันดับหนึ่งของโลก
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงรู้จักแล้วก็ได้ลองรับประทานข้าวไรซ์เบอร์รี่กันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้ค่ะว่าสายพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นั้นมาจากที่ไหน ถ้าอยากรู้ต้องไปติดตามค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ได้พัฒนาวิธีการเพาะปลูก และปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพ จึงเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่วิทยาเขตกำแพงแสน เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาพันธุ์ข้าว จนกระทั่งมีพันธุ์ข้าวที่ดีสามารถส่งมอบให้เกษตรกรนำไปเพาะปลูก ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพทำนา หนึ่งในนั้นคือข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
สำหรับข้าวที่เราปลูกกันวันนี้ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่เราปรับปรุงขึ้นที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนแห่งนี้นั่นเองครับข้าวพันธุ์นี้จริงๆเกิดมาหลายปีแล้วครับแล้วก็ความฮิตความฮอตความนิยมความที่เป็นที่ต้องการเนี่ยยิ่งมีความมากขึ้นเรื่อยๆ วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยก็เลยเล็งเห็นถึงความต้องการเนาะว่าเกษตรกรเนี่ยต้องการเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปปลูกทั่วประเทศเลยครับ เราก็เลยใช้พื้นที่สิบกว่าไร่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราแบ่งไป ทำเป็นข้าวกล้องเพื่อบริโภคแจกจ่ายให้กับน้องๆนิสิตบุคลากรได้ทานอาหารดีๆที่เป็น superfood กันนะครับสำหรับข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขามีอายุปลูกเนี่ยตั้งแต่ปลูกถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ แล้วก็ฤดูนี้เป็นฤดูที่เหมาะสมสำหรับข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยก็คือเป็นฤดูเข้าเข้าสู่ฤดูนาปี ก็จะมีน้ำฝนมีแสงแดดอุณหภูมิต่างๆเนี่ยมันเกื้อหนุนทำให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ปลูกในฤดูนี้ครับ ได้คุณภาพดีมากการทานไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาจะช่วยชะลอเซลล์ไม่ให้เสื่อมไปตามกาลเวลานั่นหมายความว่า คนที่ทานไรซ์เบอร์รี่ก็จะสุขภาพดีหน้าตาแจ่มใสแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ไป มากกว่าคนที่ไม่ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับมหาลัยเกษตรศาสตร์เราเนี่ยก็ปรับปรุงพันธุ์ข้าวร่วมกับกรมการข้าวด้วยเนี่ยครับพัฒนาพันธุ์ข้าวที่สามารถปลูกได้ทั้งปีแล้วก็มีผลผลิตที่ดีมีคุณค่าโภชนาการด้วยเรามีข้าวพันธุ์ที่เป็นพันธุ์เพื่อการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ซึ่งเรียกว่าข้าวสับภาษีหรือข้าว rainbow rice เนี่ย พัฒนามาได้ สามถึงห้า ปีแล้วครับแล้วเราก็ปล่อยภาพข่าวไปเรื่อยๆให้พี่น้องประชาชนได้เห็นแล้วก็เอาไปปลูกเอาไป ประดับในร้านกาแฟในรีสอร์ทในที่ท่องเที่ยวของตัวเองได้ไปส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ นอกเหนือจากประโยชน์ของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ยังเป็นเคล็ดลับความลับ ที่เรายังไม่กล้าเปิดเผยมากนักเพราะว่าเรายังอยู่ในขั้นศึกษาวิจัยแต่ผมแย้มให้นิดๆนึงก็คือตอนนี้ข้าวสับภาษีเนี่ย เราใช้ใบข้าวของเขาเนี่ยครับ เอามาทำเป็นอาหารที่สำคัญคือใบข้าวเนี่ยมีคุณค่าโภชนาการสูงกว่าในเมล็ด สูงมากๆวันหนึ่งที่เรามีข้อมูลที่พร้อมเพียงพอแล้วก็ถูกต้องแม่นยำเนี่ยเราก็จะเผยแพร่สู่พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงได้รับประทานอาหารดีๆที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พัฒนาขึ้นมาครับ
ในส่วนของการเตรียมแปลงนะคะ ในแปลงปลูกข้าวของเราเนี่ย สิบสามจุดห้า ไร่บริเวณนี้นะคะ ก็มีการเตรียมแปลงตั้งแต่เตรียมดินนะคะ ก็มีการไถดะไถแปลเพื่อที่จะให้ดินเนี่ยมีขนาดเล็กเล็กลงนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มตีโรตารี่เพื่อให้เม็ดมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเข้าเข้าสู่ในในนานะคะ เพื่อที่จะตีแล้วก็ย่ำเทือกในครั้งที่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็จะหมักน้ำเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสักสองสัปดาห์ค่ะหลังจากสองสัปดาห์แล้วเราก็จะย่ำเทือกหรือตีเทือกในครั้งที่สองนะคะ เพื่อให้ดินเป็นโคลนมากขึ้น แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เราจะดำนาเนี่ยเราก็ดำเนินการปรับเรียบนะคะ ให้ผิวของนาเนี่ยเรียบสม่ำเสมอพร้อมที่จะเป็นนาดำค่ะ ในส่วนของการเตรียมกล้านะคะ เราก็เริ่มจากการ เพาะกล้านะคะ โดยการเตรียมวัสดุเพาะก็คือแกลบดำนะคะ ใส่ไว้ในถาด ในส่วนของเมล็ดข้าวเนี่ยค่ะ เราใช้ข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่นะคะ ซึ่งนำไปแช่ไว้หนึ่งคืนก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มมี รากงอกที่บริเวณด้านปลายของเมล็ดนะคะ ผ่านไปหนึ่งคืนก็จะนำเมล็ดข้าวมาโรยบนวัสดุเพาะนะคะ ที่เราเตรียมไว้ในถาดนะคะ หลังจากนั้นจะทำถาดเนี้ยค่ะไปบ่มไว้สองคืนนะคะ หลังจากสองคืนก็เริ่มย้ายถาดกล้าลงสู่แปลงนะคะ ที่เราเป็นแปลงอนุบาลนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำนะคะ เพื่อที่ให้เกิดความชุ่มชื้น และข้าวก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นค่ะ ข้าวที่เรามาใช้วันนี้ก็มีอายุ ยี่สิบหก วันค่ะ
พระคุณของแม่นั้นยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ดังนั้นเราทุกคนมาตั้งใจเป็นคนดี แล้วก็ทำสิ่งดีๆเพื่อแม่ไปด้วยกันค่ะ สำหรับตอนนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และเพจ ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า วันนี้ฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ